พวกเรากลุ่มใจบ้านสตูดิโอค่ะ เป็นกลุ่มสถาปนิกที่ก็ทำงานออกแบบทั่วไปค่ะ ทั้งงานอาคาร งานภูมิทัศน์ แต่ว่าหัวใจหลักของเราเนี่ยก็คือเราจะออกแบบยังไงให้มันเข้ากับวิถีชีวิตของลูกค้า หรือมันมีผลกระทบยังไงกับสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น เราโชคดีที่ คนที่เข้ามาให้เราออกแบบเนี่ยเข้าใจแนวความคิดว่าเรากำลังจะเดินทางไปสู่ความพอเพียงที่ไม่ได้ย้อนกลับไปถึงความเป็นศูนย์นะคะ แต่เรากำลังเดินตามหาความพอเพียงที่เป็นความพอดี อันนี้น่าจะเป็นแนวความคิดที่จูนตรงกันระหว่างลูกค้าด้วยแล้วก็เราด้วยค่ะ จริงๆแล้วความพอเพียงมันอาจจะดูเหมือนไกลตัวเนาะสำหรับสถาปนิก คนอาจจะเข้าใจว่าสถาปนิกคือจะทำยังไงให้ได้ตามโจทย์ของลูกค้า แต่จริงๆความพอเพียงหรือความสมดุลเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในทุกองค์ประกอบของการออกแบบอยู่แล้วอะค่ะ แต่เพียงแค่ว่าไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงความพอดีหรือความสมดุลเนี่ยมันเป็นหัวใจเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราออกแบบในส่วนไหนที่มันมากหรือว่าเยอะเกินไปทั้งเรื่องต้นทุนหรือเรื่องราคามันก็ต้องใช้มากตามไปด้วย มันก็ไม่ตอบโจทย์เนาะหรือว่าอันไหนที่มันน้อยหรือมันไม่สมดุลเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าความพอเพียงมันคือความ ซอมซ่อ มันไม่ใช่ว่าความพอเพียงมันคือความ กระเบียดกระเสียน แต่ความพอเพียงใน ของกลุ่มเราที่กำลังทำเนี่ยคือทำยังไงให้ตามหาความสมดุลให้มันหาจุดตรงกลางได้อะค่ะ อย่างเช่นการเลือกใช้วัสดุ เราก็สนใจว่ามันมีวัสดุไหนในท้องถิ่นที่เราจะหยิบมาใช้ได้บ้าง อย่างเช่นอิฐอะค่ะ แต่ว่าอิฐเนี่ยจะทำยังไงให้มันเข้ากับยุคสมัยที่มันทันสมัย อิฐไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านโบราณ อิฐมันสามารถมาอยู่ในอาคารแบบสมัยใหม่ก็ได้เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเป็นการตามหาความสมดุลหรือความพอดีที่เรากำลังตามหาในงานออกแบบทุกชิ้นที่เรากำลังทำค่ะ จุดเริ่มต้นน่าจะลองพูดคุยกับตัวเองอะค่ะ ว่าจริงๆแล้วความต้องการหรือความตั้งใจของธุรกิจของเรานั้นคืออะไร แล้วก็ค่อยๆดูว่าข้อจำกัด ของเราคืออะไร ความสามารถที่เราทำได้มากสุดอยู่แค่ไหนค่ะ ความพอเพียงของเรามันไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น หรือว่าความพอดีของเรามันไม่จำเป็นต้องน้อยกว่าหรือมากกว่าคนอื่นค่ะ เชื่อว่าทุกคนมีความพอดีหรือพอเพียงเนี่ยอยู่ในตัวเอง แต่ว่าต้องตามหาให้เจอ แล้วก็ถ้าเจอก็คิดว่าทุกคนก็จะมีความสุขค่ะ พอเพียงของเราคือเราไม่ได้จะต้องการทุกสิ่งมาอยู่ที่ตัวเราค่ะ แต่เราหาข้อจำกัดหรือว่าหาศักยภาพของเราให้เจอ แล้วก็ตามหาความพอเพียงนั้นให้มันเหมาะกับเราค่ะ